สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความขัดแย้งล่าสุดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะคะ ที่มันเหมือนเผยให้เห็นจุดอ่อนบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องกำลังทางอากาศของอิหร่านนะคะ
ครับ สวัสดีครับ คือเรื่องนี้มันมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แม้ว่าภายนอกตอนนี้จะดูเงียบๆไปบ้างแล้ว เกือบเดือนแล้วมั้งครับหลังเหตุปะทะรอบนั้น
ใช่ค่ะ แต่เบื้องหลังเราก็ยังเห็นความตึงเครียดอยู่เรื่อยๆนะคะ ทั้งในซีเรียในกาซาเองด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อย โดยอิงจากการวิเคราะห์สถานการณ์กองทัพอากาศอิหร่าน แล้วก็ผลกระทบเรื่องนิวเคลียร์ด้วยค่ะ
ครับ การวิเคราะห์ชี้ชัดเลยครับว่า ช่องว่างด้านการป้องกันทางอากาศนี่แหละ คือจุดที่น่ากังวลที่สุดของอิหร่านตอนนี้เลย
งั้นเราเริ่มตรงจุดอ่อนกำลังทางอากาศเลยนะคะ ที่ว่าอิหร่านยังใช้เครื่องบินรุ่นเก่าๆ สมัยกษัตริย์ชา พวก F-14 F4 F5 อะไรแบบนั้น มันต่างกับทางอิสราเอลมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยครับ อิสราเอลนี่เขามีเครื่องบินรบสมัยใหม่ พร้อมใช้อยู่น่าจะเกิน 300 ลำนะครับ
300 ลำ
ครับ แล้วยังมีข่าวอีกว่าอาจจะได้ B2 จากอเมริกาเพิ่มด้วย ในขณะที่อิหร่านเนี่ยหลักๆ ยังเป็นเครื่องบินที่อายุเยอะมากแล้ว ถึงจะมีการปรับปรุงบ้าง แต่พื้นฐานก็คือเทคโนโลยีเก่า
แต่อิหร่านเขาก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินไม่ใช่หรอกคะที่เขาพัฒนาเอง อย่างบาวา 373 ที่คล้ายๆ S-300 แล้วก็มีเครือข่ายเรดาร์ด้วยทำไมมันถึงยังไม่พอหรอคะ
ครับเขามีระบบภาคพื้นดินจริง แล้วก็พัฒนาเองได้เก่งด้วย แต่ปัญหาคือ 1. ประเทศอิหร่านใหญ่มากครับ แล้วก็เป็นภูเขาสูงเยอะ
อ๋อค่ะค่ะ
การจะวางระบบให้ครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยมันยากมาก แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือเหตุการณ์ล่าสุดมันเหมือนบทเรียนราคาแพงเลยครับ
บทเรียนยังไงคะ
คือมันพิสูจน์แล้วว่าลำพังแค่ระบบป้องกันบนพื้นกับขีปนาวุธเนี่ยมันไม่พอจริง ๆ ถ้าคุณคุมน่านฟ้าไม่ได้ศัตรูก็หาช่องเข้ามาได้อยู่ดี ขาดความเหนือกว่าทางอากาศนี่มันเสี่ยงมาก
แล้วผลกระทบจากการโจมตีครั้งนั้น โดยเฉพาะกับโรงงานนิวเคลียร์มันรุนแรงแค่ไหนคะ
ก็มีรายงานออกมานะครับว่ามีโรงงานนิวเคลียร์โดนไป 3 แห่ง ที่หนักสุดน่าจะเป็นฟอร์โดที่อยู่ใต้ภูเขาเลยนะครับ
ค่ะ ได้ยินว่าเสียหายเยอะ
ครับ คาดกันว่าอาจจะทำให้การเสริมสมรรถนะยูเรเนียม ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ ต้องช้าไปอย่างน้อยๆ ก็ 2 ปีเลย ส่วนที่นาตานส์กับอิสฟาฮานก็เสียหายแต่คงไม่เท่าฟอร์โด
อืม น่าสนใจนะคะที่ว่าจริง ๆ แล้วสหรัฐสมัยทรัมป์เคยมีแผนจะโจมตีหนักกว่านี้ แต่สุดท้ายก็เลือกโจมตีแบบจำกัดเหมือนส่งสัญญาณแต่ไม่อยากให้บานปลาย
ใช่ครับ เป็นการส่งสารที่แรงแต่ก็คุมเกมอยู่ แล้วเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้อิหร่านคิดเรื่องพันธมิตรเหมือนกันนะครับ
หมายถึงรัสเซียเหรอคะ
ครับ มีความเป็นไปได้ว่าอิหร่านอาจจะผิดหวังนิดหน่อย ที่รัสเซียอาจจะได้ไม่ช่วย support เท่าที่คาดหวังไว้ในช่วง 12 วันนั้น ทั้งๆที่อิหร่านก็ส่งโดรนชาเฮดหรืออาจจะมีขีปนาวุธเฟเทคไปช่วยรัสเซียในยูเครน
พอเห็นจุดอ่อนชัดเจนขนาดนี้ อิหร่านก็คงต้องรีบหาทางเสริมทัพอากาศด่วนเลยนะคะ ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวเรื่องซื้อเครื่องบินใหม่บ้างไหมคะ อย่างดีลซู 35 จากรัสเซีย 24 ลำเนี่ย พอจะช่วยได้ไหมคะ
ซู 35 นี่ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ดีมากนะครับ สมรรถนะสูง ถ้าเทียบกับที่อิหร่านมีอยู่ตอนนี้ก็คือคนละชั้นเลย เป็นก้าวกระโดดเลยแหละครับ
แต่
แต่คำถามคือ 24 ลำมันพอหรือเปล่า ถ้าเทียบกับอิสราเอลที่มีเป็นร้อยๆลำมันอาจจะยังไม่พอที่จะเรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริง ๆ นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็แปลว่าเขาต้องมองหาทางเลือกอื่นเพิ่มด้วย เห็นมีข่าวเรื่องเครื่องบินจีน อย่าง J10 ที่เขาวาดหน้าตาดีมาก หรือ JF17 ที่ทำกับปากีสถาน พวกนี้เป็นทางออกที่ดีกว่าหรือเปล่าคะ
เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ มันเหมือนต้องแก้สมการนะครับ J10 ของจีนนี่ประสิทธิภาพต่อราคาถือว่าดีเลย แล้วจีนก็ผลิตได้เยอะด้วย ส่วน JF17 ก็ถูกลงมาอีก เหมาะถ้าต้องการเพิ่มจำนวนเร็ว
เน้นปริมาณว่างั้นเถอะนะคะ
ๆ ครับ แต่สมรรถนะก็อาจจะไม่เท่าซู 35 มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างคุณภาพปริมาณแล้วก็เวลาที่มีจำกัดมากๆ นี่แหละครับ
แล้วพวกรุ่นเก่าอย่างมิก 29 ล่ะคะ ยังพอมีลุ้นไหมคะ
ก็ยังเป็นตัวเลือกนะครับ คือถึงจะเก่าแต่ก็ยังดีกว่า F4 F5 ที่ใช้อยู่ ข้อดีคือมันน่าจะรับมอบได้เร็วกว่า แล้วอิหร่านก็น่าจะดูแลซ่อมบำรุงเองได้ง่ายกว่าด้วย อาจจะมีการอัปเกรดเป็นรุ่น SMT ทีหลังเหมือนที่อินเดียเขาก็ทำอยู่
ฟังดูแล้วความเร่งด่วนนี้เป็นโจทย์ใหญ่สุดเลยนะคะ การที่เครื่องบินอิสราเอลบินเข้ามาถึงเตหะรานได้นี่ คงเป็นสัญญาณเตือนที่ดังมากๆ
ดังและชัดเจนมากครับ อิหร่านต้องเร่งปรับปรุงกองทัพอากาศให้ทันสมัยให้ได้จริง ๆ ครับ ก่อนที่อาจจะมีรอบต่อไปเกิดขึ้น เพราะการพึ่งแต่ระบบภาคพื้นดินอย่างเดียวมันไม่พอแล้วจริง ๆ
สรุปก็คือเหตุการณ์ล่าสุดนี่เหมือนมาเปิดแผลใหญ่เลยนะคะ บีบให้อิหร่านต้องหันมาเร่งเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศอย่างจริงจัง
ใช่เลยครับ และคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องทิ้งท้ายคิดกันก็คือด้วยจุดอ่อนที่มันเปิดเผยออกมาแล้ว กับภัยคุกคามที่อาจจะมาอีก แล้วอาจจะแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ย อิหร่านจะหาเครื่องบินมาเสริมทัพได้ทันเวลาหรือเปล่า จะบูรณาการกำลังใหม่นี้ได้เร็วพอที่จะเปลี่ยนสมดุลได้จริงหรือเปล่า หรือว่ากำลังเผชิญกับความท้าทายทางอากาศที่อาจจะยากเกินกว่าจะเอาชนะได้ทันในการแข่งกับเวลาครั้งนี้ครับ